Test test สวัสดีครับ test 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 สวัสดีครับ test test
รักใคร ที่ทำเป็นชายไม่ใช่ไม่รู้สึกตัว ที่เข้ามายั่วไม่ใช่ว่าฉันไม่คิดอะไร ทำเป็นมองตาเธอที่จริงแล้วคนมันเขินจะตายหัวใจกระวนกระวายทุกที แค่เธอเข้ามาทักทายใจก็ยิ่งละลายฉัน
แชร์แชร์ไป สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้เมื่อกี้ค้างอยู่นี้รถหายหรือเปล่า อืม อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับ สอง แค่นี้ก่อนเหรอเพราะในรถเรามีอยู่ยี่สิบ อ่ะไม่ได้อะ เอา เอา เฮ้ยทำไมไม่ได้อะ เอ้ยต้องได้สิ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับผม ไปไปเก็บส้ม เก็บส้มกันนะครับ <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ แป๊บนึงนะ อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับผม หนึ่งนะ โอเคมามาต่อกัน ไปเก็บส้มครับ จุดเริ่มต้นของน้องดิกกี้ครับผมมาจุดเริ่มต้นว่าจะเป็นยังไงต่อไป มาลุ้นกันครับ อืม เดี๋ยวเราไปที่เก็บส้มนะเก็บส้ม เราไปเก็บส้ม เฮ้ยน้ำมันเหลือครึ่งถังว่ะ เติมน้ำมันก่อนดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราเข้าไปเติมน้ำมันก่อนนะ เอ๊ะ ผมเพิ่งเข้าเมืองมาเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อตอนเที่ยงผม stream ไปแล้วแต่ว่ามันหลุดก็เลยมาค่อยมา stream ตอนเที่ยงเอ้ยตอนเย็นแล้วกันทีเดียว ครับผมโอเคเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึง เติมน้ำมันก่อนเด้อ เติมน้ำมันก่อนเด้อ มีย้อนหลังด้วยนะทุกคน เข้ามาแล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคไป เฮ้ยเดี๋ยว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  กูได้น้ำมันมาฟรีเหรอ เย็ดเคไปครับ ก็ถือว่าเก็บไว้ นี่เป็นรถเริ่มต้นนะ ก็ดีเหมือนกันได้รถเริ่มต้นมาแบบนี้ ไม่ใช่รถกระจุกลุกกระจิกเล็กเล็กๆใช่ไหมเออ ไปทางไหนวะ ไปทางไหนวะ ต้ม เข้าตามทางก็ได้ โอ้ เออทาง ไม่ใช่ไหม โอเค อ๋อนี่เหรอ รถก่อนไป วันนี้ส้มหรือเนี่ย โอ้ no ไปเก็บส้มก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เหรอ
อ่าส้มนี่เก็บได้เท่าไหร่ครับสูงสุด
เอ่อได้ถ้าถ้าใส่ตัวหกสิบเอ็ดครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าชื่อดิกกี้ครับเพิ่งเข้ามาวันนี้ครับ
อ๋อดิกกี้เหรอ อ๋อ ดิกกี้ดิกกี้มีแก๊งไหม
ดิกกี้ครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแบ็คครับ
ชื่อแบด
แบ็คแบ็คแบ็ค
อ๋อแบดแบดใช่ไหมครับ
แบ็คแบ็คครับผม
อ๋อแบล็กแบล็กใช่ไหม
ครับแบ็คสีดำ
ครับผม
แบ็คข้างคาวครับ สองพยางค์
อ๋อ แบล็กแบด
ครับก็เอ่อ
มาคนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
สนสนสนใจอยู่แก๊งครับเปล่าครับผมผมมี ผมสร้างแก๊งไว้แล้วครับตอนนี้
อ๋ออยู่แก๊งไหนครับผม
อ่า F อ่า อี เอฟ ที ครับ
ผมขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหมเผื่อผมขอทำงานก่อนครับผมพอดีเพิ่งเข้ามาวันแรกครับผมยังไม่รู้
อืม อ๋อ
อะไรเลย
อ๋อบอกผมบอกได้นะแล้วก็
ได้ครับ
ช่วยได้อ๋อ
ได้ครับขอเบอร์ไว้หน่อยครับ
ได้ครับ หนึ่งหกห้าสามสี่ครับ เม้นไว้ โอเคครับ
ผม ชื่อแบล็กใช่ไหมครับ
แบ็คครับพิมพ์ว่าแบ็คก็พอครับ
ครับผม
B L A C K แล้วชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรผมลืม
ชื่อดิกกี้ครับ
ดิกกี้
ดิกกี้ครับ
ครับดิกกี้กางเกงใช่ไหมครับ
อ่าดอเด็กสระ
ใช่ไหมครับ
อีกอไก่แล้วก็กี้ครับ
<laughs> แบรนด์กางเกงใช่ไหมครับดิกกี้
ใช่ครับใช่ โอ้โหช็อตช็อตแป๊บนึงนะทุกคน โอเค แบ็คโอ้โทษทีผิด โอเคของผมไปทำต่อนะครับ ตรงนี้ดีว่ะทุกคน นี่ไงจุดเริ่มต้นของเรามาแล้วมีคนแบบเสนอให้เข้าแก๊งแล้วแต่ว่า ผมขอแบบ <coughs> ขอแบบสร้างตัวก่อนนะ แบบ รู้เกี่ยวกับเมืองนี้ก่อนนะว่าต้องโพยังไงทำงานเหนื่อยไหมรอบนึงเท่าไหร่อะไรแบบนี้ นะครับโอเค เรามาเริ่มกันเลย เก็บส้มเสร็จเราไปเก็บกระหล่ำ กันเนาะ
ดิกกี้นี่ D I I C K ป่ะครับ
D I C K Y ครับ
อ๋อผมผมพิมพ์ไปดิกกี้ไอแบรนด์กางเกงอะนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ๋อโอเคครับ
อืมเห็นไหมมีคนเริ่ม สร้างเนื้อสร้างตัวว่ะทุกคน โอเค อ่าคุณไบร์ทครับ
ครับ ครับ ครับ
เมืองนี้มีขายยาไหมครับ
เมืองนี้เหรอยังผมยังมีครับแต่ว่ายังไม่รู้จุดเลยอยู่ตรงไหนใช่ครับ
อ๋อยังไม่รู้เดี๋ยว
ถ้าสนใจก็ถ้าเข้าแก๊งก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูสูตรก่อนว่าไม่ไม่รู้ว่าสวยไหมเพิ่งทำเสร็จ
อ๋อได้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  ผมขอสักสองสามวันก็ได้ครับ อุ้ยสวยอ่ะ
เอ็กฟอร์ดครับ
เจ๊เคยังสวย ผมขอสักสองสามวันก่อนนะครับเพราะให้รู้เรื่องเมืองนี้ก่อน
ได้ครับ ใช่ครับขาวดำครับมันเป็นแบบโลโก้แก๊ง
สวยมากสวยสวยชอบโลโก้ข้างหลังอะอย่างสวย
ครับ ก็ติดต่อมานะครับ
ได้ได้เลยครับ
มันเป็นแก๊งน้องใหม่แล้วกันเนี่ย
อ๋อแก๊งน้องหมอยแล้วตอนนี้มีกี่คนแล้วครับผม
ตอนนี้สิบเอ็ดครับสิบ
อุ้ยเยอะ เยอะนะเนี่ย
ครับ เขาออนไม่ค่อยตรงกันก็
อ๋อ
อิสระให้อิสระทุกคน
อ๋อ ผมก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับผม
ได้ครับครับ
โอเคมาถึงก็มีคนแนะนำเข้าแก๊งเลยว่ะทุกคน อันนี้ได้เท่าไหร่ละยี่สิบแปด ขอโทษครับ อืม มาถึงมีคนก็แนะนำเลยว่ะทุกคนสุดยอด สุดยอด โอเคเบื้องนี้สุดยอดว่ะมาถึงก็แนะนำเลยว่ะ อุ้ยทุกคน ดีว่ะดีดี โอเค ยังไม่หิว ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อืม สวัสดีหนึ่งคนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม อีกได้สี่สิบแล้วอีกยี่สิบ พอนี้เสร็จเราไปเก็บกระหล่ำแล้วก็เราไปพูนะ อืม เฮ้ย ดีว่ะ มาถึงก็มีคนแนะนำให้เข้าแก๊งเลย แต่ว่า ขอ ขอค่อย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 แล้วกันนะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของดิกกี้ สุดยอดไหมล่ะทุกคนเกมมาถึงก็มีคนแนะนำเลย อร่อยดีเลย อืม โอเค ไป อืม เต็มแล้วเหรอเท่าไหร่แล้ว สิบแล้วเต็มแล้วอ่ะ ทิ้งไปอันหนึ่งสิทิ้งทิ้ง ทิ้งไปหนึ่งอัน ไปเราไปกันลำกันดีกว่าทุกคน ถ้าจะไม่ผิดกันลำ หืม กันลำอยู่ไหนแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปขึ้นรถก่อน ไปขึ้นรถก่อนไปขึ้นรถก่อนเรายังไม่หิวเลยยังได้อยู่ยังได้อยู่ ลำหมอ ลำหมอนี่ไหมวะใช่ไหม ใช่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 ไปเลย ไปทางนี้ก็ได้ ไม่ได้ โอ้โหโอเค โอ้ ใช่ ไปกระลำกันทุกคนเมื่อกี้เราเก็บส้มครบแล้ว พอเก็บกระลำเสร็จเดี๋ยวเราไปโพ ไปโพกัน <coughs> โพกันนะทุกคน นี่น้ำมันเต็มถังเลยจ้า มันเต็มถังเต็มถัง มีคนแนะนำนี่ไม้ส้ม กระลำแล้วก็เหมืองเหมืองทำดีไหมนะ แต่ว่าอืมแต่ว่ามันใกล้ๆเหมืองนะใช่ไหม เออมันใกล้ๆเหมืองนะทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยว ลองทำสามอย่างไปก่อน ว่ารอบว่ารอบไม่ยังผมว่ายังไม่ถึงรอบเมืองรอบเมืองมันน่าจะเยอะกว่านี้ ผมว่านะ เห็นมีปลามีหอย ใช่ไหม เออเนี่ยใกล้ถึงแล้ว อันดับแรก ขอรถแรงๆ เออเก็บ รถแรงๆก่อน ไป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  ไปครับอืม เอ๋โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป ต่อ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  ถึงยังนี่ไงถึงแล้ว กระลำ กระลำ อืม โอ้ยโอ้ย อะไรกันครับ เกี่ยวกับลำกันทุกคนไป อืม ไปครับ ตอนนี้เรามีอยู่ในตัวอยู่ พันเก้า เริ่มต้นกู แต่ว่าในบัญชีมีอยู่สองพันนี่ใช่ไหม โอเค กระลำหกสิบหกสิบหมดเลยนะ ไป เก็บไม่ครบหกสิบ ก็เราค่อยไปโพกัน อ่ะพี่ชายครับ พี่ชายครับ โอ้ไม่มีใครฟังเลย โอเครถอย่างสวย ไม่รู้เท่าไหร่ว่าแพงนะ คน โอเค อย่างเฟี้ยว ใช่ ใช่ โหลได้ยินครับได้ยินไหมพี่
ได้ยินครับได้ยิน
รถอย่างสวยเลย
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
มันเป็นรถคาชาครับ
อ๋อแล้วเปิดได้เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วกระชา ลูกเท่าไหร่ครับ
อันนี้มันเป็นกาชาแส
อ๋อ
ถ้ากาชาเติมก็ลูกละสิบบาท
อ๋อครับผม สวยมากเลย โอเคยังสวยทุกคน ได้ อยากได้อยากได้ อะไรแล้วตอนนี้กระลำ สาม ยังได้อยู่ไปเก็บเรื่อยๆ เก็บต่อเก็บต่อเก็บต่อ อืม เก็บต่อเด้อทุกคน ไป อืม อ๋อรถอยู่ไหนวะโอ้ยเจ็ดเคออนรถอยู่หนูตกใจหมดคิดว่ารถหาย สวัสดีหนึ่งคนด้วยนะครับ เท่าไหร่สามสิบสามแล้ว นี่เท่าไหร่ หกสิบ มันเต็มแค่หกสิบ อืม ไม่ครบหกสิบ โอเค สวัสดีหนึ่งคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ โอเค เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าสิบขาดอีกสิบโอเคนับถอยหลังได้เลย นับถอยหลังได้เลย เก้า นับถอยหลังจ้า แปด ผมนับในใจก็ได้ โอเคน่าจะครบแล้วมั้ง ห้าสิบเก้าเองโอ้โหอีกอันเดียว ไปครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยโอเคครบ ไป เราไปโพกันดีกว่านะจ๊ะ เราแรกเราไปโพไม้ก่อน ไปโพไม้ดีกว่า เดี๋ยวเอาเอาจากเอารถคันนี้ถูกหรอ ล็อกรถแล้วนี่เออ อ่า ประมาณ สามสิบเจ็ด อ่าจะได้ครบหกสิบ โอเคไป รถ แล้วก็ไปโพกัน แบบนี้ใช่ไหม นี่อะไรอ่ะ แล้วก็ อ๋ออยู่ที่เดียวกันเลยโอเคไม่เป็นไร ไปครับ เที่ยวดีอยู่ที่เดียวกันเลยไปทุกคน เราไปโพแล้วเอาไปขายดูซิรอบหนึ่งกับสามอย่างผมจะได้เท่าไหร่ นะ มาดูกัน เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ เกือบเกือบ ย้อนสอนเดี๋ยว เป็นคนดีสักหน่อยใส่ เถอะ ไปทุกคน ไปโพกัน อืม โอ้ย มองท่อไม่มองทาง อืม อืม ตรงนี้ อ๋อ เซเว่นเอาปั๊มปั๊มปั๊ม อะไรผมยังไม่หิวเลยยังได้อยู่ยังได้ ไปต่อครับไปที่โพทุกคน ไปที่โพ ไปที่โพ อืม จะมาบ่อยไหมไม่บ่อย ไม่บ่อยนะ ก็มีเรียนด้วย อืม เออ เออเออเออ อืม ถ้าที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ตรงยาวตรงยาว อืม เปิดอะไรประกาศเปิดสนามให้ซ้อมเจ็ดต่อเจ็ดก่อนวันแข่งทุกอาทิตย์อุ้ยอะไรอะ แข่งอะไรวะ โอนเปิดเขาแข่งอะไรกันนะ หนูไม่รู้แข่งอะไรเราไปโพกันก่อน อืม เดี๋ยวพอเอ้ยเอาแบบนี้ว่ะไปโพเสร็จพอ พอไปโพไปขายเสร็จเราไปเปลี่ยนชุด ชุดนี้มัน ไม่เท่เอาซะเลยทุกคน ไปเปลี่ยนชุดดีกว่าเนาะเห็นไหม อ่าทรงผมทรงเดิมแต่ว่าเราไปเปลี่ยนชุด ถึงแล้วที่โพที่นี่ใช่ไหม